สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้อง เตรียมตัวอาบน้ำสิมาอาบน้ำพี่น้อง เตรียมตัวอาบน้ำก่อน วันนี้มาอัดในห้องน้ำเตรียมตัวอาบน้ำกันค่ะทุกคนเดี๋ยวสิมาเว้าเรื่องอันนี้ก่อนพี่น้องก่อนจะไปอาบน้ำสิมาเว้าเรื่อง ระบบบ่ทันประมวลผลอยู่พี่น้องของพี่น้องประมวลผลไป ของสาวอุบลบ่ทันประมวลผลเลยค่ะพี่น้องค่ะอ่าเดือนนี้รู้สึกว่าช้าแรงระบบช้ามาก เดือนนี้ระบบช้ามากพี่น้องค่ะ อืม เดือนนี้ระบบช้าแรงบ่ทันได้ขึ้นประมวลผลอยู่พี่น้อง เออก็รอลุ้นบัดทีนี้ว่าสิได้จักเหรียญเออ <laughs> จนเฒ่าปานนี้บ่ทันประมวลผลอยู่พี่น้องค่ะ เออรอลุ้นอยู่นี่ว่าสิได้จักเหรียญเดือนเนี่ยสิตัด สิตัดเท่าใดตัดยอดเท่าใด <laughs> มันสิได้มีกำลังใจ มีแรงเฮ็ดคลิปซั้นดอกหวา <laughs> เป็นคือกันบ่จ้ะพี่น้องเป็นคือกันบ่ของพี่น้องประมวลผลยังน้อคอมเมนต์มาเว้าสู่กันฟังแหน่พี่น้องอืมประมวลผลไปของพี่น้อง <coughs> สิเตรียมตัวอาบน้ำอืมฝนตกซุมื้อพี่น้องอืมพายุเข้าช่วงนี้เออช่วงนี้พายุเข้าฝนฟ้า อากาศก็ร้อนๆหนาวๆพี่น้องดูแลสุขภาพด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกคน อืมหน้าหนาวแต่ฝนตก เพราะว่าฝนพายุว่าซั่นเออฝนพายุพายุเข้าเพิ่นว่าอืมพายุเข้าพายุเข้าเขาบอกว่าพายุเข้านะคะ ทุกคน อืมนั่นแหละพี่น้อง อากาศก็ร้อนๆหนาวๆแล้วก็ตอนนี้ระบบบ่ทันประมวลผลให้อยู่พี่น้องจักได้จักเหรียญอ่าพอสิได้มีกำลังใจพอสิได้มีกำลังใจทำคลิปซั้นดอกหวาอ่าจักเหรียญจักเหรียญก็ได้ ระบบระบบเริ่มช้าคนเฮ็ดหลายแล้วมั้งเนาะพี่น้องเนาะอืมคนอาจจะทำเยอะอะนะระบบก็เลยอาจสิสรวนแหน่จักหน่อยอิหยังซี้นะคิดว่าคิดว่า <laughs> คิดว่า <laughs> คือว่าแหละพี่น้อง บางเดือนก็ช้าบางเดือนก็เร็วเนาะพี่น้องเนาะ บางเดือนก็ช้า บางเดือนก็เร็ว แล้วแต่ มันแล้วแต่พี่น้อง อาบน้ำสระผมก่อนพี่น้อง อืมของพี่น้องประมวลแล้วบ่พี่น้อง ของพี่น้องประมวลผลยัง รอลุ้น <laughs> รอลุ้นเงินเดือนว่าจะได้หาเงินไว้ใส่ปีใหม่ตั่วเนาะพี่น้องเนาะอ่ากลับบ้านปีใหม่ มันใกล้สิปีใหม่แล้วเดะอ่าต้องทำยอดทำเงิน เพื่อสิกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ หาเงินกินปีใหม่ซั้นตั่วแม่นบ่ล่ะ หาเงินกินปีใหม่มันใกล้สิฮอดปีใหม่แล้ว อืม ได้หลายๆเด้อขอให้พี่น้องทุกคนเฮงๆปังๆจ้ะพี่น้องจ้ะ ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนทุกบ้านทุกหลังเด้อจ้ะพี่น้องเออ ทุกบ้านทุกหลังเฮงๆปังๆจ้ะพี่น้องจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ อากาศฟ้าฝนบ่เป็นใจ ถ่ายคลิปก็ได้พี่น้องอืม ฝนตกมันก็ถ่ายบ่ได้ <laughs> เป็นไปเป็นไปทั่วฝนตกบางเทื่อก็เออขัดจังหวะอยู่เด้พี่น้องถ่ายคลิปยากเสียงฝนเนาะอ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะเตรียมตัวอาบน้ำมาถามข่าวข่าวพี่น้องว่าระบบประมวลผลแล้วบ่ของสาวอุบลบ่ทันประมวลผลอยู่คอมเมนต์มาบอกสู่กันฟังหน่อยค่ะพี่น้องค่ะอาจังได๋ก็สู้ๆขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องบ๊ายบาย